สวัสดีจ้า พี่น้อง มื้อนี้สิพามาสอนวิธีค่ะ ให้มาเบิ่งเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าล้างไส้พี่น้อง จะมาล้างไส้แห้ง ไส้แห้งหมักเกลือ ไส้แห้งหมักเกลือที่เฮาซื้อมานี่ล่ะจ้ะ เนี่ยเป็นไส้หมูพี่น้อง ไส้หมูจ้ะ มาจั่งซี้เนาะ เนี่ย ก็จะมามีแบบทั้งสั้นทั้งยาวมาแบบ แล้วแต่ว่าเฮาสิอันนี้เนาะ เนี่ย มันก็สิมีแบบสั้นก็สิประมาณเมตรหนึ่ง แบบยาวก็สิ 3 เมตร ประมาณนี้ อันนี้ที่ป้าอำสั่งมาก็แล้วแต่เนาะ ว่าผู้ใดสะดวกแบบใด อันนี้จะเป็นค่อนข้างยาวอยู่จ้ะ ยาวอยู่ ยาวอยู่ เฮาเอามาเฮาก็มาเขย่าเด้อพี่น้อง มันมีเกลือเนาะ เขย่าเกลือมันออก เฮาสิหมักเกลือมา เนี่ยจ้ะ สั่งมาในนี่ล่ะจ้ะ ต้องไปซื้อไปหาให้มันวุ่นวายดอกเนี่ย บ่ต้องไปย่างหา อยู่แม่กลองบ่มีอีหลีเด้พี่น้อง บ่มีขายนำตลาดเนาะ บ่มีจ้ะ หายากเติบอยู่ แต่ว่านี่ก็สั่งมาตามออนไลน์อะเนาะ เดี๋ยวสิปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เด้อ ผู้ใดอยากได้ เนี่ย ไส้งามๆ พี่น้องเจ้านี่ สั่งประจำเลยจ้ะ สั่งประจำเลย เบิ่งเนี่ย ยาวเลยจ้ะ ยาว ยัดไปแบบโอ้โหเลยเนี่ย เห็นบ่ เส้นหนึ่งเด้นี่ สิซาวให้เบิ่งนี่ นี่ อันนี้บ่ทันได้สุดอยู่พี่น้อง นี่ เป็นไส้หมูแท้ๆ นี่แหละจ้ะ สะดวกสบายพี่น้อง สั่นเกลือมันออกซะก่อน นี่ นู่นนะคะ สั่นเกลือมันออก เอาไปเฮ็ดไส้กรอก หรือว่าไส้อั่วก็ได้เลยจ้ะ สั่นมันออกแล้วเฮาก็อันนี้เนาะพี่น้อง เอาสิไปแช่ไว้เด้อ บัดนี้ก็แช่ไว้จักครึ่งชั่วโมง แช่น้ำไว้นะคะ เพราะว่าไส้น่ะให้มันก็สิมาแบบเค็มเนาะ เขาหมักเกลือ มาแบบเค็ม ลดความคาวความเค็มเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ สวยงามคักไส้เพิ่น ปะ บาดนี้เฮาก็เอาไปแช่น้ำ เอาไปล้าง มาเบิ่งวิธีการล้างพี่น้อง เฮาก็เอามาล้างน้ำจักสามสี่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเฮาแช่แล้วพี่น้อง แช่แล้ว แช่จักครึ่งชั่วโมง แช่ถิ่มไว้ เฮาก็มาล้างจักสามสี่น้ำค่ะ เฮาจับมาทีละเส้นเด้อพี่น้อง ทีละเส้น บัดนี้เฮาก็เอาน้ำล้างทั้งข้างในนำ ต้องล้างข้างในพร้อมเด้อ เนี่ย แล้วเอาน้ำนี่แหละค่ะ สวมเข้าไปในหัวก๊อกนี่แหละ เนี่ยค่ะ ให้น้ำมันไหลผ่านข้างในจนเป็นจนสุดเส้นสุดสายเลยจ้ะ ให้มันไหลผ่าน ไหลไปจนสุดเนี่ย สุดปลายเลยพี่น้อง ลดความคาวความเค็ม คำว่าไส้มันก็ต้องพวกข้างในเนาะ เครื่องในมันก็สิคาวก็สินั่น เพราะว่าเขาหมักเกลือมา เนี่ยจ้ะ ก็หูดมัน ล้างผ่านไป แล้วก็หูดน้ำมันออกพี่น้อง หูดน้ำมันออก หูด จับมาทีละเส้นเลยพี่น้อง แล้วก็เปิดน้ำก๊อก สวมเข้าไปในนี่ สายยางหรือหัวก๊อกก็ได้พี่น้อง เนี่ยจ้ะ ซุมื้อนี้มันก็สะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะ มันมีแบบสำเร็จมาเลยจ้ะ ไส้เจ้านี้ก็สวยงาม ขาวดีพี่น้องเห็นบ่ บ่ต้องไปนั่งล้างนั่งขูด แต่ว่าจั่งใดจั่งใดเฮาก็ต้องเอามาล้างคือล้างนะเนาะพี่น้อง สักสองสามน้ำจ้ะ ล้างคือเก่าเนี่ย เอาน้ำกรอกเข้าไปจั่งซี้ ให้น้ำมันไหลจนสุดปลายพุ้นนะจ้ะ สุดปลายเลย หลังจากนั้นเฮาก็จั่งซี้เลย เฮาก็นี่หูดน้ำมันออกจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง เนี่ยหมุนไปจั่งซี้ ถ้าใช้บ่หมดเฮาก็สามารถเก็บในตู้เย็นได้พี่น้อง แฮ่งดีพร้อมแล้ว มันแบบว่าไส้มันแช่เย็นมันสิกรอบนะ เนี่ยค่ะ จั่งซี้ค่ะ เฮ็ดไว้ ก็วางไว้ ใส่ถ้วย นี่ ใช้บ่หมด เฮาไปนั่น ใช้บ่หมดก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ใช้บ่หมดเฮาก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะ รีดน้ำมันออก ถ้าไส้สวยไส้ดีเบิ่งพี่น้อง เวลามันอันนี้ มันจะบ่แตกบ่รั่วเลยนะ เนี่ย สังเกตได้ มันจะบ่มีรอยรั่วเลย บ่มีรอยแตก เนี่ยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง บ่มีรอยรั่วรอยแตกเนี่ย ไส้แสดงว่าไส้ดีไส้สวยพี่น้อง เนี่ย นี่จ้ะ ไม่มีรอยรั่วรอยแตกเนี่ย แล้วก็หูดออก หูดน้ำข้างในมันออกเนี่ย แล้วก็พันใส่นิ้วไปจั่งซี้ก็ได้ เวลาสิใส่อะ ใส่บ่หมด เนี่ยป้าอำก็สิไปยัดแล้ว ใส่บ่หมด เฮาก็เก็บใส่ในตู้เย็นก็ได้ หาใส่ถุงใส่กระปุกมาไว้ก็ได้นะคะ เฮ็ดไปแบบนี้เรื่อยๆ เนาะ นี่ล่ะจ้ะ ถ้ามัก คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องจ๋า ถ้ามักว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ ไส้สิบ่มีแตกเลย ไส้ขาวไส้สวยเลยค่ะพี่น้อง มันก็สิไหลไปจนสุดปลายพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ให้มันไหลไปจนสุดปลาย เนี่ยค่ะ มันก็สิดันเข้ามา เนี่ย จนสุดปลาย สุดปลายแล้วเฮาก็พอ เฮาก็นั่นแหละ เฮาก็หูดน้ำมันออก พันไว้จั่งซี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ มือนี่ก็หูดรีดไป บ่ได้ยากจ้ะ บ่ได้มีอิหยังมากมาย จ้า ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าคลิปนี้ว่ามีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามป้าอำแหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ และคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า